A Universe Time คลิปนี้ครับ เราอยู่กับอีกหนึ่งตัวละครที่ผมโคตรไม่ชอบที่สุดเลยนะ ทั้งในเกมแล้วก็ทั้งในอนิเมะนะครับ นั่นก็คือเจ้า Itadori ยูจิ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้เจ้า Itadori เป็นจำนวน3รางวัลนะ เพราะว่าเราแจกไปในคลิปของ sukuna นะครับ เว็บสุ่มคอมเมนต์ของเราครับก็จะเป็นเว็บดีเว็บเดิมเลยนะ เราค้นหาไปเลยครับว่ามีอยู่กี่คอมเมนต์ มีทั้งหมด 70 กว่าคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเล่นด้วยกันนะ ก็มีเวลา 2 วันที่จะเข้ามารับรางวัลนะครับผมถ้าภายใน 2 วันยังไม่มีคนทัก Discord ผมมานะ ผมก็จะเอาตัวละครของเจ้ายูจิไปแจกใน live stream นะครับผมก็ live stream เกือบอยู่ทุกวันแล้วก็แจกของตลอดนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ คอมเมนต์แรกคือโดนโดนโดนดอนนี่3923 ทัก Discord ผมมาเลยนะครับผมเพื่อรับยูจินะ แล้วก็คอมเมนต์ที่ 2 ครับ ได้แก่ โอ้สรุปทำตัวอะไรดีกว่ากันครับในอัปเดตนี้ฟิล์มกู๊ดทัก Discord ผมมาเลยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายครับ ได้แก่ CSCV 5FD อยากได้ยูจิก็ทักมาใน Discord ด้วยนะครับผมยินดีด้วยกับผู้โชคดีเป็นจำนวน 3 คนนะ ก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกไปถ้าภายใน 2 วันยังไม่มีคนมารับรางวัล ผมก็จะเอาไปแจกในส่วนของ live stream ของผมนะ ส่วนวิธีการทำเจ้า Itadori แล้วก็วิธีการหาวัตถุดิบในการมาทำเจ้า Itadori ก็สามารถย้อนไปดูได้ในคลิปของสรุปอัปเดตเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนของการอัพ mastery ครับจะใช้วัตถุดิบหลักๆ อยู่ทั้งหมด 4 อย่างนะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูเลยเพราะว่าผมสะสมครบเป็นที่เรียบร้อยอย่างแรกครับจะเป็น Cursed Arm Simple Domain ครับแล้วก็ Dead Painting นะ และก็อย่างสุดท้ายจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผม ของที่จะใช้อัพ Mastery ชิ้นแรกน่าจะเป็น Simple Domain นะทุกคน กดอัพไป Mastery Gen 1 ครับ อันที่ 2 จะเป็น Cursed Arm อันที่ 3 ครับจะเป็น Dead Painting และอันสุดท้ายครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ ผมกลัวผมเรียกผิดอีก ผมเลยไม่เรียกชื่อมันแหละ <laughs> โอเค ตอนนี้ Mastery ของเราก็ตันเป็นที่เรียบร้อยครับ อยู่ที่ 4 Mastery นะ ฟาร์มเลเวลแค่ 60 ครับ ก็สามารถใช้สกิลได้ทุกสกิลแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูสกิลของเจ้า Itadori ยูจิกันดีกว่าครับ let's go เดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิลครับ ต่อยแบบธรรมดาครับ เสียงต่อยมันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ คือเสียงต่อยของโกโจอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็สะใจมากๆเลยนะ แต่เจ้าตัวนี้มันต่อยไปแล้วรู้สึกเฉยๆมากครับสำหรับ Itadori นะมันก็ต่อยทั่วไปอะไม่มีอะไรเลย ต่อมาครับจะเป็นสกิลของตัว X นะ โอ้ จะเป็นการพุ่งเข้าไปครับ น่าจะเหมือนกับ sukuna เลยนะ แต่ sukuna มันจะ warp ไป Itadori แค่วิ่งไปจับแล้วก็เตะ <laughs> ฮ่ากูคือพระเอกของจิจิสึไคเซ็นไอ้น้อง X อีกรอบนึง นี่คือพลังของพระเอก jujutsu Kaisen เป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยในโลกของอนิเมะมันไม่มีออร่าของการเป็นพระเอกเลยเว้ยสำหรับ Itadori ยูจิพลังของมันมีแค่ต่อยต่อยต่อยแล้วก็พลังไสยเวทก็เหมือนกับของ sukuna เลยซึ่ง มึงจะเป็นพระเอกทำไมวะ Itadori X อีกหนึ่งรอบครับเอาไปดู3รอบเลยนะเพราะว่า มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ skill ต่อมาครับตัว Q อุ้ยมีพลังของเสือเลือด Tiger Instinct มันคืออะไรครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าต้องกดค้างวะอาจจะต้องกดค้างก็ได้เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งตัว Q ครับ เอ๊ะกดค้างแล้วผมกดค้างแล้วไม่ได้อ๋อมันต้องมี mana ด้วย <laughs> กดค้างครับ ไม่มีอะไรเลยนะกดค้างมันก็เหมือนกับการกดปกติ ก็ใครที่รู้ว่า skill ตัว Q คืออะไรก็เม้นบอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ skill ต่อมาครับตัว E ต้องกดค้างด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าไม่ต้องอีกรอบนึง ฮ่าฮ่านี่คือพลังของพระเอกยังไงล่ะไอ้น้องต่อยรัวๆแล้วก็ใช้พลังไสยเวทในการต่อยครั้งสุดท้าย <laughs> ไม่มีศิลปะการต่อสู้อะไรเลย skill ตัว E ครับต่อมาจะเป็นตัว R โอ้ เชีย ก็ต่อยครับ ผมไม่รู้ผมจะให้อะไรวะระยะในการใช้ skill R นั้นจะไกลนะเดี๋ยวผมลองใช้ในระยะนี้ดูครับพุ่งเข้าไปอู้ เชี่ยระยะในการใช้ skill ไกลเอาเรื่องอยู่นะครับผม skill ต่อมาครับตัว T ค้าง <laughs> หุ้ยแขนขาดเป็นเสือดาวเลยคือ นี่คือพลังไซเวของนายใช่ไหม Itadori ยูจิก็ sukuna แต่ sukuna มันไม่ได้ตัดให้แขนขาดอย่างเงี้ยตัว T อีกรอบนึงครับ T ค้าง หุ้ย แขนหายไปแล้วแขนนี้มายังไงเมื่อกี้มันก็ไม่มีแขนมั่ว skill ต่อมาตัว T <laughs> ไอ้ยามันคือ skill ของ sukuna ทุกคนมันคือ sukuna ร่างใส่ไข่ sukuna ราคาถูกถ้าไม่เชื่อก็ดูที่โมเดลมันดิคือโมเดลของ sukuna แค่ไม่มีลายที่หน้าข้างหลังก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ มันยังไม่มีลายแค่นั้นเองตัว T อีกรอบนึง เอ้าโอ้โหแล้วตัดแค่แป๊บเดียวด้วยนะตัดแค่กระจึงนึงอะ what the แค่กระจึงเดียว skill ต่อมาครับตัว Y Majin Kick เอ๊ะอ๋อ โอเคโอเคมันเป็น skill ของ Counter Attack ครับตัว Y อีกรอบนึง เอ้า ไม่ใช่ skill ของ Counter Attack เอ๊ะ มันใช้ยังไงวะไอ้ Majin Kick เนี่ยหรือว่าต้องกดค้างวะไหนลองกดค้างดูดิ เอ้า <laughs> ทุกคนตัว Y มันใช้ยังไงผมไม่รู้โอ้โห คือแบบ counter attack ก็ไม่ใช่ กระโดดเฉยๆ skill ต่อมาครับตัว G โอ้ จับศัตรูทุบลงพื้นนี่สินะพลังของพระเอก คือการจับต่อยแล้วก็ใช้พลังสายเวทขั้นพื้นฐานตัว G อีกรอบนึง 5 <laughs> แล้วก็ skill ต่อมาครับตัว G ค้าง โอ้ย เป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้จับกระโดดแล้วก็ทุบ skill ตัว G ค้างเป็นการจับทุบธรรมดาเหลือจะเชื่อ skill ตัว G ค้างอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ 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 โคตรกระจอกเลย skill ต่อมาครับตัว H โอ้ต้องใช้ mana เยอะสุดๆเลยอะ ถึงยังเอ้า ต้องใช้ประมาณ mana ประมาณ75เฮ้ย อ๋อแล้วก็ศัตรูจะเคลื่อนที่ช้าลงครับแบบนี้เลย skill ตัวนี้มันเหมือนเป็น skill ของบอสด้วยนะไม่รู้เหมือนกันว่ามัน combo กันยังไงแต่เจ้า skill เนี้ยถ้าผูกไปนานๆแล้วตีมันจะทำให้ศัตรูตายหรือเปล่าไม่รู้อะคือมันจะมีท่า cutscene ด้วยนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นท่าของอันไหนนะครับเพราะว่าผมโดนบอสตีแล้วมันมีท่า cutscene เกิดขึ้นนะ ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจไอ้เจ้าตัวนี้เท่าไหร่ไม่ได้อยู่ในสายตาทุกคนอ่ะตัว H อีกรอบนึง พุ่งเข้าไปแล้วก็ถ้าเราต่อยรัวๆจะมีท่า cutscene เกิดขึ้นไหม ไม่มีแค่ให้ศัตรูช้าลงแค่นั้นเอง อ่ะแล้วก็ skill ต่อมาครับตัว V ปล่อยเลือดโอ้ต้องกดค้างด้วย จะบ้าหรือไง คืองงหมดแล้วว่าท่าไหนกดค้างไม่กดค้าง เพราะว่ามันไม่ได้มีบอกเลยอะ ส่วนมากไอ้พวกท่ากดค้างมันจะเป็นท่าใหม่ไง แล้วท่าปกติมันไม่จำเป็นต้องกดค้างตัว V อีกรอบนึงครับ เฮ้ย เอ้า <laughs> อะไรเอ้ยมันคืออะไรทำไมมันหมุนว่าทำไมมันหมุนรอบเป็นวงกลม What the hell ทุกคนเฮ้ยงงงงงเมื่อกี้ไม่ได้หันเมาส์เลยนะครับหมุนให้เองอะตัว V อีกรอบหนึ่งครับ เฮ้ยหมุนหมุนหมุนเบเบดเบเบดเฮ้ยโอ้โหมันต้องโอ้มันคุมได้มันคุมได้เมื่อกี้คือผมคุมไม่เป็นเว้ยแล้วผมก็ไม่คิดจะคุมด้วย เพราะว่ายังไงกูก็ไม่ใช้แน่ๆสำหรับ ability เนี้ยเอาจริงๆผมน่าจะลบมันทิ้งไปด้วยนะมันเปลืองช่องอะเอาไปใส่ Ripper น่าจะดีกว่า แล้วก็ skill สุดท้ายครับ skill ตัว B Simple Domain เฮ้ย คืออะไร <laughs> คืออะไร ไอ้ Simple Domain มันคืออะไร โอ้โห นี่สินะพลังของพระเอกเรื่องจิจิสึไคเซนมี skill ที่ ไม่รู้เลย คือผมสงสัยอย่างเดียวว่า ไอ้ skill ตัว Y มาจินคิก แมนจินคิกเหรอมันคือ skill ของอะไรอะ ใช้ไปแล้วมันไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วก็ตัว Q นี่ ใช้ไปแล้วไม่รู้เรื่องไอตัว B อ่ะผมพอเข้าใจได้ถ้าโดนกลางอาณาเขตแล้วก็กดตัว B ครับ ก็น่าจะกันได้ช่วงระยะเวลาอันสั้นนิดหนึ่งก็สั้นจริงๆเมื่อกี้ไม่น่าถึง3วินาทีด้วยซ้ำโดเมนก็หายไปแล้วนี่ก็คือพลังทั้งหมดของพระเอกเรื่องจูจุสึไคเซนครับก็ รู้สึกเปลืองช่องมากเลยนะทุกคน มันเป็น ability ที่ ลกหูลกตาสุดๆไปเลยอ่ะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมเพราะว่า มันไม่ได้ดูเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะหรือเป็นเพราะว่าผมมีอคติกับ Itadori ก็ไม่รู้แต่ ใช้คิรัวดีกว่าครับคิรัวมันยังมี combo ที่ดูดีกว่า Itadori อีกแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะ เท่มากๆเลยนะสำหรับคิรัว ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิป Itadori ยูจินะถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าผมขาด skill อะไรไปหรือว่าไม่รู้อะไรก็สามารถเม้นเพิ่มเติมได้นะครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ชอบฟังแล้วแชร์ subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย